ช่วงนี้เขากำลังฮิตขนมปังก้อนจิ๋วๆคลุกเนยและน้ำตาล แต่บางคนมาบอกว่าป้าหนึ่งคะหนูไม่มีเตาอบ สอนทำแบบไม่ใช้เตาอบได้ไหมคะ ได้เลยค่ะจัดให้ ตัวนี้จะใช้วิธีการทอดขนมปังนุ่มนิ่มต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละประมาณ สอง บาทนิดๆ วิธีการทำนำนมที่อุณหภูมิห้องมา หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ เติมน้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนชา ยีสต์ครึ่งช้อนชายีสต์จำเป็นต้องใช้นะคะ จะใช้ผงฟูแทนไม่ได้นะคนนิดหน่อยให้พอเข้ากันแล้วพักไว้ก่อน นำชามผสมมาหนึ่งใบใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป สองร้อยสี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สามสิบหก กรัม เกลือหนึ่งหยิบมือ คนนิดหน่อยให้ส่วนผสมทั้งหมดกระจายตัวเข้าด้วยกัน ทำหลุมตรงกลางไว้ นำไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้มาตีให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากัน จากนั้นตวงมาสองช้อนโต๊ะ เทลงไปในหลุมที่เตรียมไว้ใส่กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชากลับมาดูนมผสมยีสต์ที่เราพักไว้นะคะ ถ้ายีสต์ทำงานเราจะเห็นว่ามีฟองผุดขึ้นมาที่ผิวด้านบนของนมแบบนี้ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยแปลว่ายีสต์ตายนะ ให้เปลี่ยนยีสต์ใหม่ก่อนทำขั้นตอนถัดไป เทนมผสมยีสต์ลงไปในชามผสม คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน ใช้มือลงไปขยำรวบแป้งให้รวมตัวเป็นก้อนเดียวกัน กวาดเอาผงแป้งที่อยู่ด้านล่างโถผสมขึ้นมาให้หมด วางแป้งบนพื้นที่จะใช้นวดแป้ง กดแป้งให้แบนลงเล็กน้อย เทเนยจืดลงไปสองช้อนโต๊ะครึ่งด้านบนแป้ง นวดแป้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ช่วงแรกมันจะเลอะเลอะเขอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเนยมันจะยังไม่ซึมเข้าไปในเนื้อแป้ง ใครขี้เกียจนวดมือสามารถใช้เครื่องนวดขนมปังได้นะ หลังนวดแป้งเขาจะต้องดูเนียนขึ้น นุ่มขึ้น ไม่แฉะติดมือ แล้วก็ไม่แห้งเกินไป และเมื่อลองหยิบแป้งขึ้นมาแล้วขึงดู แป้งจะต้องสามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ นำแป้งที่นวดได้ที่แล้วมารวบเป็นก้อนกลม คลุมแป้งพักทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง หรือจนกระทั่งขึ้นฟูเป็นสองเท่า นำแป้งที่พักแล้วมาชกไล่ลม นำแป้งที่ได้มาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ แปดถึงเก้า กรัม จะได้แป้งออกมาทั้งหมด ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ก้อน แล้วแต่น้ำหนักที่เราแบ่งนะคะ นำแป้งมาคลึงให้กลม แป้งก้อนไหนที่ยังไม่ใช้งานให้หาอะไรคลุมไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ พอคลึงกลมเสร็จแล้วใช้มือจับที่บริเวณก้นนะคะ บีบให้ติดกัน จะไม่บีบก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่าเสียเวลา แต่ถ้าทอดแล้วมันอาจจะไม่สวยเท่ากับการบีบนะจ๊ะวางเรียงบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษสำหรับรองอบ หรือว่าปูด้วยถุงแกงก็ได้แป้งให้แบนลงเล็กน้อย
กด
คลุมแป้งแล้วพักทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที มาดูเนยที่ป้าจะใช้ทอดขนมปังหรือทอดโดนัทวันนี้นิดนึง ป้าใช้เนยสำหรับทอดโดนัททอดขนมปังตัวนี้นะคะ ป้าหนูใช้น้ำมันธรรมดาทอดได้ไหมล่ะ น้ำมันปาล์มอะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้เนยสำหรับทอดโดนัททอดขนมปัง ขนมที่ได้มันจะหอมกว่า แล้วก็อมน้ำมันน้อยกว่าค่ะ ข้อดีอีกข้อก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ทอดซ้ำได้หลายครั้งนะคะ โดยที่สีของน้ำมันยังคงสวยอยู่ ตัวเนยสำหรับทอดเขาก็มีหลายยี่ห้อนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ยี่ห้อที่ป้าใช้วันนี้เนี่ยป้าซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่แถวบ้าน ราคาอยู่ที่หนึ่งกิโลแปดสิบสองบาทจ้านำเนยใส่กระทะเปิดเตาใช้ไฟอ่อนก็ได้นะคะ เนี่ยเนยเขาจะค่อยๆละลายกลายเป็นน้ำมันแบบนี้เลย ตอนนี้แป้งที่เราพักไว้ขึ้นฟูได้ที่แล้วนะคะ ก่อนนำแป้งลงทอดให้เช็คความร้อนของน้ำมันด้วยนะคะ ด้วยการนำตะเกียบแห้งๆจุ่มลงไป ถ้าเกิดว่ามีฟองปุดออกมาจากปลายตะเกียบแบบนี้คือใช้ได้แล้ว ค่อยๆหยิบแป้งที่พักไว้ขึ้นมา จับด้านที่สวยๆคว่ำลงไปในน้ำมันนะคะ ตอนทอดใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งด้านนอกจะไหม้แล้วด้านในจะไม่สุก ตอนหย่อนแป้งลงกระทะอย่าหย่อนให้แน่นมาก ต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้แป้งเขาขยายตัวด้วย สังเกตไหมคะ แป้งเมื่อได้รับความร้อนเขาจะมีการขยายตัวขึ้นอีกเล็กน้อย ตอนทอดอย่าพลิกกลับด้านแป้งไปมาบ่อยๆ ให้ทอดจนกระทั่งแป้งฝั่งที่อยู่ในน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตามต้องการ เราค่อยพลิกกลับด้านทีเดียวพอนะ แอบแง้มดูนิดนึงถ้าสีแป้งโอเคแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลย ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งสุกได้สีที่ต้องการ พอสุกแล้วแป้งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ตักแป้งขึ้นสะบัดให้สะเด็ดน้ำมันพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท ทาเนยเคลือบผิวขนมให้ทั่วจะทาทีละชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าขี้เกียจก็จับคลุกรวมกันแบบนี้ก็ได้ อันนี้ป้าใช้เป็นเนยผสมนะ อากาศบ้านเรามันร้อนเขาจะค่อนข้างละลายไวนิดนึง ถ้าไม่ได้ทำในห้องแอร์ ตัวเนยที่คลุกสามารถปรับเปลี่ยนใช้เป็นมาการีนได้เขาจะทนความร้อนมากกว่า แต่ว่าไปเปรียบเทียบในเรื่องผลดีผลเสียต่อสุขภาพกันเอาเองนะ พอเคลือบเนยเสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาลทราย ใครไม่ชอบน้ำตาลทรายเยอะๆ จะจับขนมปังทีละชิ้นมาจิ้มกับน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ จิ้มแค่ด้านเดียว แต่ถ้าใครชอบน้ำตาลทรายเยอะๆ ก็จับคลุกเหมือนป้าได้เลยจ้า ให้ดูขนมสองชิ้นนี้ ชิ้นขวาเนี่ยถ้าดูดีๆเราจะเห็นว่าเขาจะดูเหมือนมีเนยเคลือบอยู่ที่ผิวขนมหนากว่าชิ้นทางซ้ายมือ สาเหตุเพราะว่าชิ้นขวาป้าใช้เป็นมาการีนนะคะ ส่วนชิ้นซ้ายเนี่ยป้าใช้เป็นเนยผสม อย่างที่บอกไปแล้วมาการีนเขาจะทนความร้อนได้ดีกว่าค่ะ เมื่อนำมาใช้คลุกขนมมาการีนเขาก็จะละลายน้อยกว่าเนยค่ะ ทำให้ดูเคลือบหนากว่าเนย ขนมที่ทำแล้วเก็บได้นานไหม แนะนำให้ทำสดใหม่วันต่อวันนะคะ เพราะว่ายิ่งเก็บนานเขาจะยิ่งแข็งขึ้นไม่อร่อย ถ้าอยากจะเก็บจริงๆ สามารถเก็บใส่ถุงรัดยางวางไว้ที่อุณหภูมิห้องได้หนึ่งวัน แต่กินขนมที่ทำออกมาสดๆใหม่ๆมันจะอร่อยกว่าขนมที่เก็บไว้หนึ่งวันเด้อ ทำแล้วกินเลยเชื่อเถอะอร่อยจริง มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบนะคะ นมสด เจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ ยีสต์ หนึ่งบาท แป้งสาลีอเนกประสงค์ สิบบาท ไข่ไก่ สองบาทสี่สิบสตางค์ น้ำตาลทราย หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ กลิ่นวานิลา หนึ่งบาท เกลือ สิบสตางค์ เนย สิบ บาท เนยที่ใช้สำหรับทอดโดนัทป้าตีไปว่า สิบสอง บาทนะ ตัวเนยที่ใช้ทอดโดนัทเนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้ทอดโดนัทซ้ำได้หลายครั้งเลยนะคะ สี่ห้า ครั้งก็ยังไหวอยู่ ตัวเนยและน้ำตาลที่ใช้คลุกโดนัทที่ทอดแล้วป้าตีไปที่ หกสิบ บาท ซึ่งแต่ละคนต้นทุนตรงนี้ไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ บางคนใช้เนย บางคนใช้มาการีน บางคนคลุกหนา บางคนคลุกบาง ดังนั้นจริงๆแล้วต้นทุนในส่วนนี้ค่ะ อยากให้ลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราใช้เนยคลุกไปเท่าไหร่ ใช้น้ำตาลคลุกไปเท่าไหร่ แล้วคิดต้นทุนเองอีกที เพราะว่าอันนี้ป้าคิดเผื่อๆให้นะคะ ป้าตีไปว่าใช้เนยและน้ำตาลสำหรับคลุกที่ หกสิบ บาท ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ หนึ่งสูตรจะได้โดนัทออกมา ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ชิ้น ถ้าได้ ห้าสิบ ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบโดนัทต่อชิ้นจะอยู่ที่ สองบาทสิบเอ็ด สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองอีกที และต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะนู่นนี่นั่น ทำแล้วขายลูกละกี่บาทดีป้า ถ้าเป็นป้าหรอ ป้าคงขายลูกละห้าบาทมั้ง ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคนบอกว่าถูกไปป้าไม่คุ้มค่าเหนื่อย บางคนอาจจะบอกว่าแพงไปป้าขายไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าในเรื่องของราคาขายแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายได้เองเลยนะคะ วิธีเก็บเนยทอดโดนัทที่ใช้แล้ว ให้ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งหายร้อนนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสภาพจากน้ำมันกลับไปเป็นเนย จับใส่ถุงหรือว่าจะหาอะไรคลุมตัวกระทะที่ใช้ทอดเลยก็ได้ค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะใช้ก็นำออกมาตั้งไฟจนกระทั่งเขาละลายกลับไปเป็นน้ำมัน